บ้านไม้สักทองแท้ทั้งหลังราคา สี่ล้านห้า ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะมาดามหลี
สวัสดีค่ะ
วันนี้พามาดูบ้านไม้สักทองแท้
ค่ะ
ราคา สี่ล้านห้าค่ะ
ค่ะ
มาดามพาชมหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการทำสีอยู่นะคะ ก็สีที่เห็นเนี่ยค่ะ ก็ยังยังไม่ใช่สีจริงนะคะ แต่ว่าก็สวยงามแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทำสีไปประมาณสองรอบนะคะ
โอ้
ก็จะเหลือทำอีกหนึ่งรอบแล้วก็เคลือบเงานะคะค่ะ
พื้นที่กว้างคูณยาวของบ้านหลังนี้เท่าไหร่คะมาดาม
หลังนี้ใช้พื้นที่อยู่ประมาณ สิบเอ็ดคูณสิบเจ็ดอะค่ะ ค่ะ
สวยตั้งแต่บันไดเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวพาขึ้นไปดูด้านบนหน่อยได้ไหมคะตรงนี้ก็เป็นชานพัก
นะคะ ค่ะ ค่ะ เป็นชานพักอันนี้นั่งได้สิบกว่าคนเลยนะคะ หลังเนี้ย
ตรงนี้ก็ติดไฟติดพัดลมแล้วแต่
ใช่ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะมีไฟห้อยลงมานะคะ ค่ะ นี่ก็เดินขึ้นมาข้างบนนะคะ ค่ะ จะเห็นว่าบันไดเรากว้างขวางมาก
ชั้นบนเนี่ยมีห้องกี่ห้องคะมาดาม
นะคะ ชั้นบนเนี่ยตามแพลนเนี่ยจะมีสี่ห้องนอนนะคะ จะมีสี่ห้องนอน แต่ตอนนี้ด้วยความที่หลังนี้เราจะดัดแปลงเป็นสำหรับจัดพิธีงานแต่งด้วย ก็เลยโถงตรงกลางเนี่ยเราเลยจะเว้นไว้ใหญ่หน่อย
อืม
ที่จริงห้องนี้สามารถจะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนได้นะคะ
หลังใหญ่มากค่ะ ก็คือหลังนี้นอกจากทำขายแล้ว
ค่ะ
ก็ยังให้เช่าสำหรับจัดงานแต่งด้วย
ใช่ใช่ อันนี้เราอยากจะทำเป็นต้นแบบไปให้ลูกค้าด้วยเพราะว่าอย่างคุณลูกค้าที่เอาไปเนี่ยก็สามารถจะเอาไปจัดพิธีงานแต่งได้นะคะ
อืม อืม ห้องแรกไปห้องไหนดีคะ
ก็อันนี้จะมีห้องตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็สามารถจะเป็นห้องนอนได้อีกหนึ่งห้องนะคะ ค่ะ
โอ้ดูดูเป็นกระจกรอบด้านเลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่กระจกรอบด้าน อันนี้จะไม่เหมือน feeling อ่ะจะไม่ค่ะ
โปร่งโล่งสบาย
จะไม่เหมือนบ้านโบราณนะคะบ้านไม้สักแบบนี้จะอยู่แล้วแบบบางคนก็บอกว่ากลัวบ้านไม้ มันมันดูแบบทึมๆดูอะไรอย่างเงี้ย
ดูดูเชยจะพูดอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่แต่อย่างเงี้ยคุณฝนขึ้นมาแล้ว feeling รู้สึกยังไง
มันเป็นบ้านไม้ที่มีความหรูหรา มีความ modern อยู่ในตัว
อ่าแล้วมันก็ไม่น่ากลัว
อ่าแล้วก็ไม่ได้ร้อนอย่างที่คิดนะคะปกติแล้วผมจะมีความรู้สึกว่าบ้านบ้านไม้เนี่ยอาจจะร้อน
อ่า ค่ะ
ถ้าไม่เปิดแอร์เนี่ยร้อน
ค่ะ
แต่ขึ้นขึ้นมาข้างบนเนี่ยพออยู่ในร่มแล้วเนี่ยก็ปกติเลย
ใช่ แล้วหลังคาเนี่ยกว่าจะขึ้นไปเนี่ยมันสูงมาก มันสามารถจะมีช่องลมระบายอากาศอยู่ด้านบน
อ๋อเพราะว่าจั่วเราสูง
ใช่ ด้านบนก็ก็สูง ด้านล่างก็สูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนอยู่บนบนบ้านเนี่ยจะมีความรู้สึกเย็นสบายไม่ร้อนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฝาไม้สักสองชั้นเหมือนกันนะคะ
ห้องต่อไปค่ะ
ค่ะ ห้องต่อไปก็จะมีห้องห้องนอนอีกสองห้องนะคะ ก็ทำสีอยู่นะคะ อันนี้ค่ะ
อ๋อห้องนี้ทำสีอยู่
ค่ะ นะคะ
ห้องนี้ก็เป็นหน้าต่างใหญ่
ค่ะ จะมีทุกทุกห้องทุกห้องจะมีหน้าต่างหมดนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นมีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำห้องนี้ค่ะ ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำ ห้องน้ำเราค่อนข้างใหญ่นะคะ เพราะเราไม่อยากให้รู้สึกอึดอัด ลองลองเข้าไปดูห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเราจะใหญ่ทุกห้องนะคะ มีช่องระบายอากาศเยอะค่ะ
อันนี้ก็คล้ายๆตู้อบซาวน่าที่เป็น
<laughs>
หรูหราหรูหราในในรีสอร์ทนะนะคะ
ค่ะ นี้เราก็สามารถจะใช้ตู้อาบน้ำนะคะ แล้วก็เป็นชักโครก แล้วก็เป็นอ่างล้างมือนะคะ ก็ทำให้เขาดู modern เหมือนบ้านฝรั่งอย่างนั้นนะคะ เหมือนเราไปตามรีสอร์ทนะคะ
ค่ะสองห้องแล้วเหลืออีกห้องหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ เหลืออีกห้องหนึ่งค่ะ อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องค่ะ ค่ะ ค่ะ หลังนี้ห้องนอนก็จะประมาณไซส์นี้หมดนะคะ ค่ะ
อันนี้ขนาดเท่าไหร่คะขนาดห้อง
ค่ะขนาดประมาณ สามจุดห้าคูณสามจุดห้า ค่ะ สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบค่ะ ก็สามารถจะวางเตียงใหญ่ วางตู้ วาง ทีวีได้หนึ่งชุดก็เหมาะสำหรับ ห้อง ห้องนอนทั่วไปค่ะ
ไซส์ สามจุดห้าคูณสามจุดห้า เนี่ยปกติแล้วถ้าเพดานเตี้ยนะคะจะรู้สึกอึดอัดเลยแต่พอดีอันนี้ยกเพดานสูงขึ้นไปหน่อยนึง
ค่ะ ค่ะ สูงใช่ ค่ะ
มันก็เลยทำให้ห้องนี้ดูไม่เล็กนะคะแล้วก็ดูไม่อึดอัด
ค่ะ ใช่ คือบ้านเราเนี่ยพยายามให้เข้ามาแล้วรู้สึกสบายค่ะ รู้สึกโปร่งเหมาะแก่การอยู่อาศัยจริงๆนะคะ ค่ะ สายไฟพวกนี้ก็จะฝังอยู่อยู่ในฝ้าหมดค่ะ
อ๋อสายไฟนี่ก็คือเก็บเข้าข้างในหมด
ค่ะ แล้วก็ใช่ไม่เห็นไม่เห็นสายไฟเลยค่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นเดินลอยเลยค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำรวมอีกหนึ่งห้องนะคะ ค่ะ
อ๋อห้องน้ำห้องนี้ก็ใหญ่มาก
ค่ะ
ทำไมทำไมมาดามมาดามให้ห้องน้ำใหญ่ทั้งสองห้องเลยเออ
ห้องน้ำห้องน้ำใหญ่หมดเลยค่ะ เพราะเพราะเราเป็นคนไม่ชอบอะไรเล็กๆ
คุณผู้ชมห้องน้ำโหดมากนะคะห้องน้ำนี่เหมือนห้องนอนอะเอาจริงๆนอนได้เลยห้องนี้
ใช่ ถ้าคอนโดห้องน้ำห้องในคอนโดจะเท่านี้เลยนะคะ
ใช่
นี่นี่นี่ห้องน้ำเรานี่เท่ากับห้องนอนในคอนโดได้เลยนะคะ ค่ะ
ถามมาดามนิดนึงค่ะเวลาเราซื้อบ้านไม้แบบเนี้ยเขาจะกังวลเรื่องปลวกเรื่องบวมน้ำ
ค่ะ
หลังนี้ต้องกังวลเรื่องพวกนี้ไหมคะ
ไม่ต้องเลยค่ะ หลังนี้นี่ตั้งแต่ไม้เครื่องด้านบนนะคะ ก็เป็นไม้เป็นไม้สักหมดเลยนะคะ ส่วนไม้โครงเข้าด้านในนี่ก็ไม้สักหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราไม่ต้องมากังวลเรื่องปลวกเลยนะคะ
ไม่บวมน้ำปลวกไม่กิน
ค่ะใช่ เพราะไม้นี่เป็นไม้เก็บอายุอายุค่อนข้างเยอะนะคะ เขาผ่าน ฝนผ่านน้ำผ่านอะไรมาเยอะแล้วเขาบวมเขาหดเขา
ใช้ว่าอยู่ตัวแล้ว
ใช่อยู่ตัวใช่ค่ะอยู่
บ้านหลังนี้ใช้ไม้สักทองแท้ทั้งหลังถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าบางเจ้าหลายๆบ้าน เขาอยากลดสเปคอ่ะเขาก็จะใช้ไม้อย่างอื่นด้านบนเพราะว่ามันมองไม่เห็นอยู่แล้ว
อืม ใช่ใช่มองไม่เห็น แต่ว่าของเราให้ลูกค้าเช็คได้เลย เพราะว่าไม้ทุกชิ้นเนี่ยจะไปสร้างที่บ้านลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าไปดูได้เลยว่ามันใช่ไหมอ่าถ้าดูเองไม่ได้ก็ให้คนที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องไม้สักมาดูก็ได้ว่า
อืม อืม รับประกัน
มันอ่าว่ามันใช่ไม้สักทุกชิ้นอย่างที่เราพูดไว้ไหมค่ะ
มาดามหลีรับประกันเองเลยนะคะมาที่นี่
ค่ะ
ไม้สักทองแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะนะคะเพราะว่าราคามันต่างกันเยอะ
อืม
นะคะบางบางเจ้าเขาบอกว่าไม้สักไม้สักแต่ไม้สักมันก็มีหลายเกรดนะคะมันมีหลายเกรดค่ะ
อืม ก็ต้องใช้คำว่า มันไม่ใช่แค่บ้านไม้สักอะค่ะแต่ว่ามันเป็นบ้านไม้สักทองแท้ทั้งหลัง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้ช่างที่มีความรู้ชำนาญในการทำสร้างบ้านไม้โดยเฉพาะ
ใช่เพราะช่างพวกนี้เนี่ยประสบการณ์ ยี่สิบสามสิบ ปีทั้งนั้นนะคะมันไม่สามารถจะเอาช่างทั่วไปมาทำบ้านไม้ได้นะคะ
อืม ถ้าใครสนใจซื้อค่ะมาดามมันมีรับประกันยังไงบ้างบ้านแบบนี้
เอ่อรับประกันก็รับประกันรั่วซึมหนึ่งปีนะคะก็โครงสร้างห้าปีค่ะแต่ว่าถ้ามีปัญหายังไงก็ติดต่อมาได้ค่ะแต่ส่วนมากลูกค้าก็ที่ซื้อไปก็ไม่ไม่เคยมีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะคะอะไรอย่างนี้
อืม อืม อืมอืม ใครอยากจะมาดูบ้านตัวอย่างเนี่ยสามารถมาดูได้ที่ไหนคะมาดาม
ค่ะ ค่ะที่เอ่อเรือนไทยแจ้งวัฒนะนะคะติดถนนแจ้งวัฒนะเลยนะคะตรงข้ามกรมการกงสุลที่ที่เรามาทำพาสปอร์ตกันนะคะ
หาง่ายค่ะคุณผู้ชมมามาแถวนี้
ค่ะหาง่ายอยู่ริมถนนเลยค่ะ
บ้านใหญ่เด่นเป็นสง่าสวยมาก
ค่ะ
ฝนขับผ่านบ่อยๆแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นของมาดาม
ค่ะ
เออฝนก็ได้แต่ขับผ่านไปผ่านมาก็ได้แต่พูดกับน้องว่าเออบ้านสวยจังเลย
ค่ะก็บ้านไม้สักเนี่ยแต่ก่อนคนนึกว่าบ้านไม้ราคาแบบเป็นสิบสิบล้านอะไรเงี้ยพอเข้ามาดูแล้วโอ้มันราคาแค่นี้เองเหรอเออแต่ว่ากรรมวิธีกว่าเราจะได้ไม้มาเนี่ยจนถึงบ้านเสร็จเนี่ยลูกค้าเนี่ยใช้เวลาแค่ห้าหกเดือนก็ได้บ้านแล้วแต่กว่าเราจะไปคัดไม้กว่าเราจะได้คุณภาพไม้แบบเนี้ยเรามีวิเรามีกรรมวิธีหลายอย่างนะคะที่ค่ะ
ใช่ เนียบมากค่ะคุณผู้ชมฝนกล้าการันตีได้ว่าบ้านไม้ที่ในจินตนาการของฝนก่อนหน้านี้
ค่ะ
คนละแบบกับที่นี่เลยถ้าใช้คำว่าเมื่อก่อนวัยรุ่นจะพูดว่าอุ้ยบ้านไม้มันเชยฝนจะบอกว่าที่นี่เป็นบ้านไม้ทรงไทยนะคะงานฝีมือเนียบมากแล้วก็เป็นจะใช้คำว่าเข้ามารู้สึกมันมีความทันสมัยมันมีความร่วมสมัย
ค่ะ ค่ะ ใช่
เอาไปวางที่ไหนมันก็ดูแบบดูสวยดูเอามาจัดพิธีอะไรเงี้ยเวลาถ่ายรูปในเฟรมมันก็ให้ความรู้สึกแบบเป็น
ค่ะ
modern
ใช่ทีนี้เราหลังเนี้ยเราเราเพิ่มเหมือนกับความสวยงามเพื่อที่จะถ่ายรูปด้วยแต่ลูกค้าจะได้แบบนี้จริงๆเลยนะคะเนี่ยลองลองมายืนแค่เนี้ยถ่ายรูปก็สวยแล้วอะเนี่ยลองเราเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวมายืนถ่ายรูปแค่เนี้ยก็สวยแล้วใช่ไหม
นะคะ อืม อ่า อ๋อ เวลาเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาทำพิธีใช่ไหมคะเขาก็จะมายืนประมาณนี้อ๋อ
เออ ค่ะ ใช่ใช่นี่ประตูเราก็สวยใช่ไหมคะเนี่ยมายืนเนี่ยประตูใช่ไหมคะประตูเราก็ให้อย่างนี้เลยค่ะคุณไปซื้ออย่างเงี้ยชุดหนึ่งแค่เนี้ยวันนั้นมีเพื่อนเขาไปซื้อมาอุ้ยไหลเขาบอกว่าเขาไปซื้อนครสวรรค์มาชุดเนี้ยสามแสน
อ่า ค่ะ โอ้น่าจะเป็นหมื่นไหมคะ ค่ะ <laughs> ร้องไห้แป๊บ
บอกเฉพาะ เฉพาะประตูชุดเดียวเนี่ยใช่ไหมเราก็ให้แบบนี้เลยนะเขาก็บอกโอ้โหราคาขนาดนี้นี่คุ้มมากนะคะค่ะ
ค่ะ ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากนะคะมารีวิวบ้านหลังนี้
ค่ะ
บ้านทรงไทยสวยๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่คะมาดาม
ราคาสี่ล้านห้าแสนบาทค่ะ
ใช้คำว่าสวยได้บ่อยมากนะคะวันนี้
ค่ะ
ถ้าใครสนใจฝนปักหมุดการสั่งซื้อไว้ที่คอมเมนต์นะคะวันนี้ก็ขอบคุณมาดามหลีมากๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ